ประมวลภาพงานวิวาห์แอรินไฮโซเบนหวานชื่นมื่นอบอวลด้วยรัก ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนักแสดงสาวเจ้าบทบาทแอรินสิริพรยุคตทัศน์ที่วันนี้วันที่สองธันวาคม หกสิบห้าถือฤกษ์ดีควงหวานใจนักธุรกิจหนุ่มเบญจเบญจรงคกุลเข้าพิธีวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยณโรงแรมโฟร์ซีซั่นแบงคอกหลังคบหาดูใจกันมานานกว่าห้าปี โดยภายในงานคุณบุญชัยเบญจรงคกุลผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวและประธานในพิธีเป็นตัวแทนคุณสมชายเบญจรงคกุล พ่อเจ้าบ่าวและคุณสศิธรวงศ์ชัยชินศรีแม่เจ้าบ่าวเพื่อสู่ขอเจ้าสาวกับคุณศิรวียุคตทัศน์ แม่เจ้าสาวโดยมีคุณไพวงษ์เตชนรงค์ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวร่วมในพิธีบรรยากาศภายในงานแต่งงอกวนไปด้วยรอยยิ้มของบ่าวสาวและบรรดาครอบครัวคนสนิทที่มาร่วมยินดี และเป็นสักขีพยานรักไม่ว่าจะเป็นน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เนม เกสึโนวา ลีเดียสรันรัตน์ วิกกี้สุนิสา ปายสิตาง ทางทีมงานนิวส์ก็ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ